มาในชุดไทยอีสานลายบั้งไฟเอ ประวัติการประกวด 3 รายการย้อนหลังนะครับ ชนะเลิศธิดาลำดวนแดง ชนะเลิศธิดามาลัยข้าวตอก ที่อำเภอมหาชนะชัย ชนะเลิศนางนพมาศจังหวัดยโสธร ขบวนแห่สวยงามประกอบไปด้วยนางรำ 50 คน ผู้ฝึกสอนท่ารำนายพรชัยนามทอง เรือนนางงามแบล็กน้อยเบลน้อยนะครับ ดนตรีที่ใช้ในการประกอบวงกลองยาวลูกพระพิฆเนศสาเกต ท่ารำที่ใช้ในการประกวดในวันนี้มีทั้งหมด 10 ท่าด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยท่าฟ้อน กลองยาวเตะ ท่าเตะกลอง ท่ากลองโบราณ ท่าเซิงขอฝน ท่าพรหมสี่หน้า ท่ารำเพลิน
บัดนี้ข้าขอเซิร์ชหมู่เทพไทยองค์อินทร์อมรา ให้มาปกรักษาพระวิจิตรศิลปินเจ้า สัพพะเหล่าขาวปอดอ่อนกายลงไล่ว่า อาจลาสีกวีแก้ว ได้คงแล้วอยู่เจริญแท้แล้วพระองค์เอ๋ย พระองค์เอ๋ย
แก้มอ่อนๆ แก้มพี่น้องอ่อนๆ ปวงประชาบรรยายก่อน ถวยพระพรก่อนอ่อนๆ สังวรไทย บัดนี้ข้าสิลีลายาย ปีนป่ายก่อนจอนเข้าใส่เดไทยเอ๋ย เคยคำขานไขแจงแถลงต้านต่อพระองค์ ไทยทั่วทุกทีปทรงประสงค์ย่ ยบยืนประโคมเสียงเข่งคืนทะลังฟ้าห่วมแผ่นดิน บ่มีสูญเสียสิ้นทวินนำพระไทยทาน บารมีห่มบ้านบุญญานันห่มพระไทย สมเป็นองค์เอกไทยนามพระไทยใสสุมผู้นั่งเอื้อโอบอุ้ม ซุ้มเสือเผ่าสยาม ใสงามงาม บังคมองค์วิสิตศิลปินแผ่นไทยทองธานินยินพระนามระเบือไป ปราดองค์ศาสตร์วิชาดนตรีไทยสดับสำเนียง วิไลสอปงรังระนาดทรง จีบก่อนนาฏศิลป์พระดำรงอักษรงานทำรงกวีองค์ยิ่งยงใน ศาสตร์วิชาวิจิตรศิลป์เขียนวาดไกลกรมสมเด็จพระเทพไทย องค์วิสิตศิลปิน ศิลป์และปวงศาสตร์ของไทยวันนี้ พระบารมี ราชกุมารีนูนทรง สืบสานพระปณิธานมั่นคง ชาติดำรงโดยองค์วิสิต ศิลปิน โอเดไทยเฮาเอ๋ยไทยเฮาเอ๋ยสัพพมงคนแก้วคู่แนวสันมาปั่นแต่งถวยพระนางแพงไทยเหนือเก่าเผ่าภาษาทุนถึงแก้วแก่นฟ้ารำพาผู้ทรงบุญจังได้ปุ่นแป้งยกยืนย่อยิ่งยองดุริยางต้อยต้องต่างตืมสัพพเสียงเป็นสำเนียงเสียบซองเพียงพร้อมบรรณาการบุษบันบานแย้มสอดแซมเสียบใสโอเดไทยเฮาเอ่ยถูกเทียนทองต้องไตใสแจ้งสว่างสีซุ้มขาน้อยกะละแม่นวานีส่วนที่ไทยสยามซองพระนามลือยศพจนาจาตานพระสมภารเพิดเพียงสวรรค์อนันต์คาทรงส ถิตผู้ล่าภูมิพื้นเป็นพระไทยจังว่าแก้มไม่ถวยพรชัยพระเทพเอ๋ยพระเทพเอ๋ยองค์วิสิตสินเอ๋ย วอนรีบวอนมาขอพรเบื้องบนวอนรีบวอนมาขอพรเบื้องบนขอเซินใส่เก่าเทวาแดนเราพระเทพเนาอยู่ยังให้ยังอยู่คู่กระเสริมเดิมพระดาตังพลังสวงได้สุขี บารมีสูงละดังยุงละย่อใหญ่สัพพะถูกสร้างโรคามาให้ไล่หนีย่อเกสีวาเซินแล้วพระควันมาหมื่นเทวาเลื่อนล้นพระชนยังได้ยืนสายกายเย็งลำให้น้ำเสื่นสุขโข เย็นว่าโยไหลทอละนินนามบุญเอ้ยบุญหนอให้มาซอยคำซอยคำวิสิตคำผู้ประเสริฐผู้เป็นเลิศยิ่งแล้วคือมิ่งแก้วแก่นสยามคุณเอ้ยคุณเอ้ยคุณคุณหมู่แม่นาบนามเอกยิ่งนาโทพนาโคแพ้ปกองค์วิสิตสินไทยสมพันใดเหนือเงาเก้ากระหม่อมพระเทพธรรมจอมเจ้าให้ยืนเข้าคู่พระองค์โลกหงนงโลกหงนงเทวาดานหมื่นสีสยมพรบารมี องค์วิสิตเจริญลำ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะเกี่ยวกัน ย้อนว่าฝนขาดฟ้าจังหาลมพญาแถนทั่วดินแดนเมืองคนขาดฝนลิ้นตอนของหมู่คันขานั้นขึ้นสวรรค์นำคุมเพื่อที่ไปลบพุ่งแผนไทยให้ปล่อยตนกำลังคนที่พร้อมล้อมใจเป็นหนึ่งขึ้นไปทั้งสันฟ้าหานกล้าบ่เบาพญาคันคากเจ้านำหมู่ถวยแหนไปวิมานเลวโลกพบพระนพ้นแก้วพอมีไทยสาแล้วแผนจำยอมตกป่าบอกให้ท่านข้านั้นขันจะได้ญาติตนให้พากันเดินจนตกแต่งจุดบังไฟแผนได้ยินน้ำได้ให้ลังคนลงมาให้คนอีสานจังใดเราเป็นมีดมีดเป็นท้องแต่เข้าเพื่อนหกเต้าได้แห่แหนกันแล้ว
โอ้เฮาโอพวกเสิงเฮาโอ ขอพุทโธธัมโมมาคุม สั่งโคตุมซุ่มแห่บังไฟ พานมไพถิ่นฐานงามลำ มีลำน้ำคือแม่ลำสี ประเพณีบังไฟนานเขา คนโฮมเตาเขาแห่นำกัน สารสัมพันธ์ชุมชนเฮานี้ สันทีลีแงนเบิงบังไฟ มาโฮมใจซุ่มเฮายาขาด จุดทาไว้ธาตุวัดกลางเฮานา เพื่อบูช ศรัทธาใสแจ้ง ฝนอย่าแรงวอนพระญาแทน เทิงเมืองแมนเบิงแดนเมืองไต ขอฝนให้ตกซุ่มพื้นดิน ฝนตกรินลงมาเมืองไต ขออย่าให้เขาให้ตายคา ไหลลงหน้าเลี้ยงแนวน้ำเขา มากินเขาปุ่นเศร้านำกัน มาสัมพันธ์หักกันเอาไว้ ถวยแทนไทยตามหีดบูหาน งามตระการแต่งบังไฟเสิง เสียงเถิดเทิงเทิงแห่เทิงแหน เสียงพินแคนปีกองกึกกอง ซุ่มพี่น้องมามวนมายิน เฮาทำกินถิ่นฐานนานลำ เฮามีน้ำมีไห้มีนา มีข้าวปลาบ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์ยากจักสิ่งอันใด พานมไพรร้อยเอ็ดเฮานี้ แต่ก่อนกี้สืบต่อศรัทธา มาเฮามาแห่หอมโฮมเฮา โอเฮาโอพวกเสิงเฮาโอ โอเฮาโอพนมไพรเฮาโอ
แล้วไปกินคนเฮ็ดสวนเด้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ไถไร่ไถนานี่ล่ะพี่น้องมาตั้งภาษาสวรรค์เฮาหน้าแท้ๆเด้พี่น้อง
โอ้ยน้อชายฟังได้ใส่งามสมสาเดี๋ยวนี้หอดยำหน้าฟังโมโกเกียทองดังกองก้อมกันดังจันจันดังจันจันจากกะจันมันจากเขียดจะนามันจกจมมนจนแจ้งแรงลงแล้วเสียงแซวเต็มทงบางกะลงมัดกาวไอ้คอยถักเสียดาวคืนแต่เบิ่นเบิ่นเสียงไหลงัวควายพอเท่ารวยคนกูขี่ควายเมื่อบานนางขลากะไปน้ำพอกันบดีกะดอยเศร้าบ้านเห็ดนาสุกอยู่ฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุกอยู่ในบางคนเห็ดนาขายเขามีแต่เราขายไปเยอะๆตั้งไปขายอยู่เรื่อยเงินนั่นบ่จนแตกจนจนย้ำเมื่อลงนาแตกจนจนย้ำเมื่อลงนาพากันมีความสุขถูกบ่มีมาไกลไปแม่อายใส่หามสุเพิ่นไปแม่อายใส่หามสุเพิ่นอย่าได้เพิ่นแต่สวยทางบ้านที่หลายโลกที่ให้กะสิบ่ว่าใส่บ่เป็นเจ้านาบ่สนใจบ่ขอใจน้องให้มาจ่องไว้ก่อนเอาอีนางอยู่ซ้อนบ่มีหอนหอมใดทุกอยากให้แต่ย้ำเมื่อลงเฮ็ดบัดว่าเฮาทำเสร็จนั่งกินนอนใส่ไฟมองคำมาเศร้าหน้าหน้ากำดำกระดำแต่หน้าไว้ท่าแปลงแล้วขาวเขาขึ้นเราบ่ได้ห่วงคนไหนเขาขึ้นเราบ่ได้ห่วงคนไหนเมืองสวรรค์ของไทยเดินไปทั้งนั้นแปลงผุดปันเมืองสวรรค์ลายแบบก็ให้มันแจกแจงขายเขานับบ่ไหวโลกนี้ได้โยยกเจ้านะโลกนี้ได้โยยกเจ้านะเป็นคนหาแนวกินจังคอยยืนป่านนี้จังคอยยืนนอป่านนี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปัจจุบันผมก็ในเมืองป่านี่มีแต่แดดกับฝนแท้เด้ สุขในเมืองคนมาลูกนากับพากันก่อน
ฮอดวโยติกาบันการเกยบ่เคยเทียงสับสำเนียงบ่โอลองโหหองว่าศิลาการไปลามาไหวไผเห็นว่างามพองเป็นหีดของเพิ่นตั้งไว้ยามนั้นเก่าสมัยตั้งแต่หัวเขา
ลำมาถึงจนเตยลาขอบคุณนะ ที่มาติดตามรับชม บ่ละบ่แล้วบัดสุแนวว่างามสมจบจะแล้วผู้แนวบ่จงละแล้วละลงถึงบ้านเตยลา ถ้อยคำวาจาอำนวยพรมาตอนต่อ อัญชุลีขึ้นจอก็มาวอนต่อขอแรงเชียร์ สิลาละเด้อ สิลาอีหลีลาลงเสีย แฮปปี้เด้อ my dear บายบายจบเจีย ลาลาแล้วเด้อ
พี่น้องลุงป้าห่างหมี บ่อยากไกลไปหน้า เวลาหากมาไล่แท้เด้ บ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลานั้นคือด่วนมา พวกลูกหลานคณะเสี่ยวกัน ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ทีมงานของคณะเสี่ยวกันนะครับ โดย คุณสถาปัตย์ มั่นยืนนะครับ จากบ้านสุวรรณวารี ผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าทีมหัวหน้าคณะนะครับ นำบั้งไฟ แล้วก็ขบวน 50 ท่านเลยนะครับ แล้วก็วงกลองยาวลูกพระคเนศนะครับ สาเกตนคร นี่คือขบวนที่ 18 นะครับ เสี่ยวกันนะครับ เป็นขบวนปิดท้ายวันนี้ สำหรับบั้งไฟเอ้สวยงามนะครับ ขนาดของบั้งไฟ 5 เมตร 50 นะครับ ความยาว 20 เมตร กว้าง 3 เมตร นายช่างผู้ออกแบบแล้วก็ควบคุมการเอ้และตกแต่งนะครับ นายสุภกิจ ประศรี